นี่เจียนซิน เก้ากงซื่อน่ะ เขาเป็นทายาทของบริษัทชื่อดังนะ หมาวัดอย่างเสี่ยวเก้ออะ ขี้ตีนเขายังไม่ติดหรอก ที่คุณป้าพูดมันก็ถูกแล้ว ถ้าหลานจะแต่งงานกับเกากงซื่อน่ะ ชีวิตคงสุขสบาย ตระกูลของเราก็จะได้เป็นหนึ่งเดียวกัน คอยช่วยเหลือกันซึ่งกันและกัน นี่คุณป้าคะ หนูมีแฟนแล้วยังไง หนูมีแฟนแล้วนะคะ เสี่ยวเก้อ มันดีอะไรนักหนา ลับๆเอาเงินฟาดหัวมัน แล้วก็รีบไล่มันออกไปจากชีวิตเถอะ ถ้าหลานแต่งงานกับเกากงซื่อ เราสัญญาว่าเราจะให้เงินไปรักษาพ่อของหนู เพราะฉะนั้นบอกเลิกมันซะ เออ เสี่ยวเก้อไม่ใช่ของเล่นนะคะ เขาเป็นแฟนที่ดี หนูจะไม่มีวันเลิกกับเขาหรอกค่ะ เสี่ยวเก้อมันก็เป็นแค่หมาขี้เรื้อนข้างถนนตัวหนึ่งแหละ อย่าเอาอนาคตไปฝากฝังกับคนนอกสิ เอ๋ เสี่ยวเก้อไม่ใช่คนนอกนะคะ เขาเป็นผัวหนู เด็กเปรตเถียงคำไม่ตกฟาก ใจเย็นค่ะคุณ อย่าลืมสิว่า พ่อของเธอกำลังนอนผงาดรอความช่วยเหลือจากเธอ อยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ เออ ค่าใช้จ่ายการผ่าตัดของพ่อประมาณ200,000 หยวนค่ะ หนูขอยืมเงินหน่อยได้ไหมคะ โรงงานเสื้อผ้าซินซินของหนู เพิ่งได้รับออเดอร์ใหญ่ หนูจะหามาคืนภายใน3 วันนี้ค่ะ ฮะ โถโถ แม่สาวน้อยโรงงานยังติดหนี้สำนักงานใหญ่อยู่อีก 800,000 หยวน รวมกับค่าผ่าตัดของพ่อเธออีก200,000 หยวนเป็น1 ล้านหยวน เธอจะมีปัญญาจ่ายได้ยังไงกันยะ เดี๋ยวหนูจะหามาคืนให้นะคะ ได้โปรดช่วยพ่อหนูเถอะค่ะ ยังมีหน้ามาบีบน้ำตาขอเงินฉันอีก แต่งหน้าก็ไม่ยอมแต่ง คุกเข่าและร้องเจี๊ยกเจี๊ยกเหมือนลิงซะนะยะ อีหลานเวร ฮึ เฮ้ยเมียจ๋าผัวมาแล้ว ทำไมเธอถึงเข้ามา บอกให้เธอรอข้างนอกไง ถ้าฉันไม่เข้ามา พวกมันก็จะเล่นงานเธอน่ะสิ ไม่ต้องเข้ามายุ่งหรอก ไปรอข้างนอกเถอะ เออ ตอนนี้ฉันรวยแล้ว เราไปจ่ายค่าผ่าตัดของพ่อเธอกันเถอะ ไม่ต้องสนพวกเขาแล้ว เจียซิ่นต่างหากที่คอยช่วยเหลือฉัน ไม่ใช่ตระกูลของป้าหรอก น้ำหน้าอย่างเธออะไม่มีปัญญาหาเงินมาจากไหน ไอ้แมงดาเกาะเมีย ถ้าไม่ใช่เพราะพวกเราช่วยเอาไว้ เป็นได้แค่หมาขี้เรื้อนข้างถนนแท้ๆ ยังจะมีหน้ามาผงาดอีก เออ ฉันจะไม่สร้างปัญหาให้เธออีกแล้วที่รัก รวมถึงไอ้พวกส้นตีนนี้ด้วย แกกล้าพูดแบบนี้ต่อหน้าพวกเราได้ยังไงกัน ถ้ารักจริงก็ยอมปล่อยมือจากเจียนซิ่นจ้ะ ให้เขาเจอคนดีๆกว่าจะมาพบกับสวะอย่างแก อ้าว นี่เงิน800,000 หยวน จ่ายหนี้ของบริษัทซินซิน เสี่ยวเกอร์นายไปหาเงินเยอะขนาดนี้มาจากไหนกัน เออ ไปเถอะที่รัก ยังเหลือเงินไว้รักษาพ่ออีกเพียบ ระบบตรวจสอบ คุณได้ใช้เงินเปย์สาวจนหมด เรื่องของเฉินน่า แง่แง่ป๊าป๊า ไอเกอร์มันต่อยหนู เออ เด็กๆจัดการมัน พยัคฆ์ขาวเหลืออีก 1% ระบบตรวจสอบพบว่าคุณกำลังอยู่ในสถานะคับขัน เลยแถมพยัคฆ์ขาวให้อีก 50% อ๋อคาเมคาเม นานี่ คะได้ยังไงกัน ทำไมมันถึงแข็งแกร่งถึงขนาดนี้ ไปกันเถอะที่รัก ไว้ตอนหน้า ฉันจะมาอัดมันต่อ